พระสงฆ์นิกรชาวนครหาดใหญ่นะครับทั้งข้าราชการฝ่ายทหารตำรวจแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีนะครับก็ขออนุญาตเข้าสู่พิธีถวายเครื่องราช นิดนึงนะครับแต่ก็อย่าให้ขลุกขลักถึงขนาดจะสะดุดบันไดนะ เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ทหารบกที่ 42
ก็จะปฏิบัติ เพียงของท่านประธานนะครับในพิธีของพระสงฆ์ทุกท่านนะครับ เราจะสังเกตว่าของท่านประธานนั้นจะรับ พานทองยัดไส้ไปนะครับเพราะว่าเป็นการวางเครื่องประดับเป็นชุดสุดท้ายนะครับส่วนของพวกเราที่จะวางก่อนนั้นจะเป็นถวาย แล้วก็มีเครื่องนิดหน่อยนะครับด้านทางด้านขวามือนะครับของท่านรองนายกนะครับ ก็พานทองก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ
นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ พร้อมด้วยรัฐบาลข้าราชการทหารตำรวจ ผู้บริหารสถาน การศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชมหากษัตริย์ราชเจ้า
แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ ทุกๆกิจกรรมของเทศบาลนครใหญ่นะครับไม่ว่ากิจกรรมเกี่ยวกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งทางเทศบาลนครใหญ่นำโดยท่านพลตำรวจรักสถาบันฉะนั้นเราจะมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นรัฐพิธีหรือว่างานเกี่ยวกับศาสนานะครับฉะนั้นก็ทางมาร่วมกิจกรรมของพวกเรานะครับแม้ว่าจะมีฟ้าฝนลงมาบ้างเล็กน้อย